พาเที่ยว Shangri-La แบบ1วันแบบ real ๆนะคะ หลังจากที่ได้เที่ยวประเทศจีนมา
ทำไมแบบนี้นะทุกคน
หลายเมืองมากๆแล้วเนี่ยอยากจะบอกว่า Shangri-La เนี่ยเป็นเมืองที่มีความแตกต่างจากประเทศจีนเมืองอื่นๆมากๆเลย ไม่ว่าจะเป็นวัฒนธรรมอาหารนะคะ เขาจะมีความแปลกๆแปลกใหม่นะคะ ถ้าได้มาเที่ยวที่นี่นะคะ อยากจะบอกว่าต้องมาเที่ยวที่กู่เฉินนะคะ เขาจะมีวัฒนธรรมแล้วก็มีอาหารพื้นเมือง
วันนี้นะคะพี่อี้จะมาลองปลาเย่กวางนะคะ หรือว่าผลไม้ที่ชื่อสิงหาคมนะคะ Oh my god ทำไมแบบนี้นะทุกคน เหมือนเป็นหนอนอยู่ข้างในเลยอะ
กู่เฉินเนี่ยมีที่แบบช้อปปิ้งเยอะมาก แล้วดูพ่อพี่ก็คือค่อนข้างจะ enjoy กับคุณแม่ช้อปปิ้งมากๆเลยนะคะ แล้วตอนกลางคืนเนี่ยเรามาดูโชว์ ที่นี่เนี่ยเขาจะมีแบบเป็นการดูโชว์ไปด้วยกินอาหารกิน hot pot ไปด้วยนะคะ แล้วที่นี่เนี่ยชาที่นี่คืออร่อยมากนะคะ เรียกว่าสู้โหยวชาก็คือแบบดีเลิศแล้วเขาเป็นการสู้โหยวชาที่รวมกับกุหลาบ แล้วก็อาหารที่นี่ก็คือเป็นอาหารพื้นเมืองเลย แล้วก็ดูโชว์ได้นะคะ ผู้หญิงที่ยูนนานก็คือสวยมาก และผู้ชายก็คือแบบเต้นให้เราดูก็คือแบบมีความสุขมีร้องเพลงนู่นนี่นั่นด้วยนะคะ และอยากจะบอกว่าน้องสาวพี่เนี่ยก็คือบ้าคลั่งมากก็คือแบบเขาจะมีโอกาสให้เราไปคล้องคอพวงมาลัยให้เขาใช่ไหมแล้วดูหน้าน้องสาวพี่สิ อย่างหนึ่งคือช่วงนี้เนี่ยเดือนสิงหาคมอากาศดีมากนะคะ 20 กว่าองศาเองนะคะ แต่ว่าคนเยอะมากๆเลยนะคะ